ที่น้ำนี่ทิมมันกินบ่ได้แล้วมันเบิดอายุ พอดีเอาขวดขวดมันไปขายต่อ
ได้อยู่นะ
เออ
ผมมีงานเห็นว่ามันเก็บขวด
ขวดไปขาย
ขวดไปขายแท้เนาะ จบตกตกงานกันเลยนี่ฮะ
ประมาณประมาณห้า
เอาน้ำนี้นี่ฮะ
ประมาณห้าสิบลัง ลังนึงมันไม่กี่ขวดนะ ลังนึงมีสามสิบขวด
บ่อหน้าหอดนะ หอดบ่ แม่ก็เคยชอบแล้วนี่บอกว่า
ลังนึงก็จะมีสามสิบขวด
ให้เราบอกผู้เดียวไป
ห้าสิบลัง คูณเอาหลายเท่าไหร่วะห้าสิบลังหนึ่ง บวกเลขบ่เป็นเรื่อง
ครับถอนหญ้า อืมเพราะว่าไก่กำลัง อืม อันนี้ชื่อพี่กรณ์นะคนนี้ชื่อไก่
เออ
อืมกำลังทำงานถอนหญ้าอยู่
เออ ไม่ใช่หรอก
อืม
ไม่มีลูกค้า หญ้าเกิดที่
อืม
ที่โรงจอดรถก็เลยมาถอนหญ้า
เอ่อถอนหญ้าเนี่ยพนักงานคนนั้นชื่อมอส เป็น
ไม่รู้ว่าใครมาเยี่ยวในตรงนี้พี่เอ้ย ไม่มีหรอกเนาะ ตรงนี้แล้วเหรอที่แล้วเหรอ ไม่ไม่ ห้องน้ำมีอยู่
เน้นบังโลขึ้นง่ายแท้
นี่ทางนี้ก็มีนี่ สามสี่คนเลย เอียงเนี่ยนี่เนี่ยมานะแม่ เออ เป็นไงพี่ เสิร์ฟก็ถอนหญ้ามันเหมือนกันไหม ฮะ เป็นคนไทยใหญ่พูดพูดลาวไม่เป็นโอ้เร็วมากเลยนะมือนี่เหมือนถอนกล้าอยู่บ้านเลย นี่ ไอ้นั่นก็นั่งคิดยากอีกแล้วทำไปขยังขยากก็มี เผาเฮ็ดได้จาน เก็บบรรยากาศกับแป๊บหนึ่ง ช่วยอยู่ เออคนนี้ขยันชุดแล้วคนนี้นะ นี่ ไปถุงดำเลยนี่นะ มามา โอเค แบบนี้ละ
อนาคตอนาคตสั่งดัง
อันนี้น้ำจิ้มยังจ๊ะ กวางตุ้ง
ตุ้งดัง
อันนี้น้ำจิ้มกวางตุ้งนะทุกคน
เออจะผมตุ่งนักเลยเนาะมายกซอยไม่ในกล่องให้
กล้องเนื้อมันจะมีสี่ถุงมันถุงเขาผสมแล้วแล้ว
แปดถุง
แปดถุงเออมัน แปดถุงกล้องเนื้อมีแปดถุงเขาผสมเสร็จแล้วกวาง
อะไรนะเห็นตาดีกว่า
โอ้โห จานจานเด้อ
ตัว
จัดข้างในมุมมันของอะไรมุมไทยเห็นแค่นี้นะพี่น้อง
เออ
ลงไปได้เลยติดตามไปด้วยกันเลยเด้อ ฟ้าได้เห็นไก่พาไป
ยังก็นะ อียัง อียังก็นะถือเพจนะ
ไก่ผ้าไป
ไก่พาไป
ไก่ผ้าไป
เออไก่พาไป
เออ ไก่พาไป
ผมไม่ไก่ผ้าเลาะ
ไก่พาเราคือ
ไก่ผ้าเลาะ
ฮะ
กว้างตุ่งฟังกว้างตุ่งที่สุด
นี่ปะ อะไรเขาเอาลงเฟซที่ว่าเขาปั่น
เจ้าเจ้าก็บอกหลายคนนั่นมันหลายคนหยกเด้
เออบอกกันหลายคนติเออ
นั่งอยู่นี่แหละ
ปั่นกันเฟิงเด้
เจ้าบอกให้เขายกนะ
ปั่นเฟิง
ทำบอกต้อง
เป็นซุปดำ
คือเก่า
เป็นเหล้าเลยนี่เนาะ
เดี๋ยวแล้ว
โอ้
มีลิ้นเดี๋ยวขึ้นเหล้าหน่อยนึง
เอาไปแยะ นอกจากยื่นอยู่นะ
ผสมน้ำซุป
เออเออเนี่ยมาบอกใกล้ๆสิเขาบ่เห็น
นี่ก็น้ำตาลน้ำตาลผสมอันนี้
เขาคิดว่าว่า
บอกบอกลึกลึกบอกคือน้ำซุป
บอกใส่กล้องก็คิดว่าบอกกับคอยสิ
อันนี้
ฝึกฝึกมึงชื่อ
เออ
เด็กฝึกเด็กฝึก
ว่าอันนี้เราบอกเออเรา เออเป็นยัง
นี่เราสีเฮ็ดไอรอนมานี้นะ
เออ
แล้วก็บังล่ะ นี่มันจะร่อนตรงนี้นะถุงก็สีนี้
เออ
ดอกเป็นบ่ได้บ่ดอก
อะไรคอยที่เป็นคนดังไปได้แบบนี้
เจ๊น้อย
เออเต็มอยู่นี่นะเวลาเอาลงไปกันคนลงไปนี่นะไปใส่รถ คือพี่น้องเห็นที่มือนะนี่ถ่ายบรรยากาศการเฮ็ดงานเฮ็ดการนะนะ
อืม
แค่นี้นะแต่ละชีวิต
เบิ่ง คนอยู่บ้านนอกเขาก็สิเบิ่งแน่นอนอยู่ไทย เออคือคือคือเพจแบบว่าคนไทยไปเฮ็ดอยู่เกาหลีใช่ไหม
เออ
เขาก็เบิ่งเลยเนาะ
เบิ้ง
เหมือนคนลาวก็เบิ่งลาวเนี่ยโอ้อยู่ไทยเฮ็ดงานแบบนี้เนาะ
เออผู้เฒ่าผู้ยังกับเบิ้ง
เด้ดารา
นี่นี่นี่เห็นว่าร้อนๆอยู่นะมันจะบ่เห็นชัดปานใดเด้
เออ
มันบังเด้
แต่จะจี้โลดไม่ยังล่ะเอาโทษละตะกอกมาทายเลย
นี่เอากล้องมาถ่ายนี่เรานี่เออแต่อยากรีวิว
เออ อย่าเห็นหน้าคอยกับพ่อ
มันเยอะมืดวะมันแจง
เห็นแต่มือ มันสิเบิดแนมเปิดแฟลช
มือยังกล่องประชาชนต่าง
กองจากไอโฟนเนาะ <laughs> เอาไปคนละแนวอ๋อย้อนเกี่ยวเลยเหรอพี่
เอา เอาไปลง TikTok นั่นเด้อ
คอยลงเมิดเลยจานเขาเฮ็ดสามอันผม
เออ อันนี้
อันนี้เป็นร่อน อันนี้แหละคนที่
เออ
เนี่ย
เราจะ